นครปฐมเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยยุคทวารวดี แล้วก็เรื่อยมาจนสมัยรัชกาลที่ 6 ก็มีการอยู่อาศัยของผู้คนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ก็มีความเก่าและใหม่อยู่ด้วยกัน สิ่งเหล่านี้ก็อยากจะให้นักศึกษาได้ถ่ายทอดในมุมมองทางศิลปะของนักศึกษาแต่ละคนลงบนผลงาน บนตัวอักษรของคำว่าเซ็นทรัลนครปฐม อย่างเช่นองค์พระปฐมเจดีย์ก็เป็นอัตลักษณ์หนึ่งที่คนนครปฐมภูมิใจครับ
หนูว่าพระราชวังสนามจันทร์ค่ะ เพราะเนี่ยก็เรียนอยู่ที่สาธิตแล้วก็ใกล้กันด้วยค่ะ เห็นอยู่ มีไปเดินเล่นด้วยค่ะ มันแบบว่ามีความ modern มีความสวยด้วยค่ะ ชอบเป็นการส่วนตัว
ที่ผมว่าก็จะเป็นลายปลาหางนกยูงกับปลากัดครับแรงบันดาลใจก็มาจากเมืองนครปฐมเป็นเมืองขึ้นชื่อเรื่องปลาสวยงามครับจึงนำตรงนี้มาทำเป็นเพนท์เพื่อเป็นอัตลักษณ์ของเมืองนครปฐมครับ
หนูวาดลายส้มโอที่เป็น character ของเด็กผู้หญิงนะคะ ซึ่งมาจากคำขวัญประจำจังหวัดของจังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งจะขึ้นต้นด้วย ส้มโอหวานลูกสาวงามค่ะ ก็เลยจับสองอันเนี้ย มาวาดเป็น character ส้มโอที่เป็นผู้หญิงที่มีความงามสื่อถึงลูกสาวงามตามคำขวัญค่ะ
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็คือพันธุ์ข้าวหอมนครชัยศรีค่ะ หนูก็เลยเอาสิ่งนี้ค่ะมาใส่ในงานศิลปะในครั้งนี้ค่ะ
วันนี้มอสมาวาดรูปยักษ์ค่ะที่มาจากสมัยทวารวดี แล้วก็ในสมัยทวารวดีเนี่ยมอสจะเห็นรูปศิลปะเป็นรูปยักษ์ค่อนข้างเยอะค่ะ ก็เลยอยากจะหยิบยกรูปยักษ์เนี่ยเข้ามาวาดงานในวันนี้
หนูชอบมากค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นพื้นที่ให้เราได้โชว์ของได้โชว์งานศิลปะของเราค่ะ เป็นการผสมผสานอัตลักษณ์เมืองและความร่วมสมัย
เป็นปฐมบทใหม่ของความสุขให้ชาวนครปฐมครับ